เสียงแห่งความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ไทยกำลังจะกลับมา จังหวัดจันทบุรี โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรี ขอเชิญทุกท่านร่วมงานสุดยิ่งใหญ่แห่งปี วันมหามงคล เคลื่อนพลไปกู้ชาติ งานที่เต็มไปด้วยความทรงจำและคุณค่าแห่งประวัติศาสตร์ไทย จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายน ถึง สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณ ข้างศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทุ่งนาเชย อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี ภายในงานเตรียมพบกับกิจกรรมหลากหลาย ที่จะพาคุณย้อนกลับไปสู่เรื่องราวในยุคแห่งการเสียสละเพื่อชาติ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รับชมการแสดงทางวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงความงดงามของประเพณีและเอกลักษณ์ไทย รับฟังการเสวนาพระเจ้าตากกับเมืองจันทร์ การพูดคุยเชิงลึกถึงประวัติศาสตร์ และบทบาทสำคัญของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดจันทบุรี โดยนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ พบกับนิทรรศการที่จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พร้อมทั้งภาพเหตุการณ์สำคัญที่ถ่ายทอดเรื่องราวอันทรงคุณค่าขอเชิญร่วมเดินตลาดวัฒนธรรม พบกับอาหารพื้นบ้าน สินค้าหัตถกรรม งานฝีมือ และกิจกรรมเชิงวัฒนธรรมที่หาชมได้ยากในยุคปัจจุบัน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานที่เต็มไปด้วยความทรงจำแห่งประวัติศาสตร์ไทย เพื่อรำลึกถึงความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และร่วมกันส่งต่อคุณค่าแห่งความภาคภูมิใจนี้ สู่คนรุ่นหลัง พบกันในงาน วันมหามงคลเคลื่อนพลไปกู้ชาติ ระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายน ถึง สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณ ข้างศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทุ่งนาเชย อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี จันทบุรี ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไทย